พายุที่ชื่อว่ารากาซา ปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่ฟิลิปปินส์ แล้วเมื่อคืนน่ะขึ้นเป็นระดับ ห้า ระดับ ห้า นี่เรียกว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นก็แรงที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นฝั่งที่ฮ่องกง แต่ว่าเข้ามาเฉียดฮ่องกงนี่ในระดับ สี่ ความรุนแรงมันก็เกือบจะ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กรุงเทพจะบินไปฮ่องกงก็คงจะบอกว่าชั่วโมงนี้ไม่ให้ขึ้นนะครับ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงได้ครับ
สวัสดีครับคุณชวลิตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธานีครับ
วันนี้คุณชวลิตจันทรรัตน์นะฮะท่านเป็นกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำกรรมการสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทย เราก็เคยได้สัมภาษณ์ท่านหลายครั้งแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องอากาศแล้วก็พายุ สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ฟ้าถล่มฮะโอ้โหมันตกมาชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้วก็น้ำเอ่อนองท่วมเลย ผมอยากทราบว่าปัจจุบันเชียงใหม่เนี่ยโดนอิทธิพลอะไรครับพายุอะไรครับมันทำไมแรงขนาดนี้
ครับ
เมื่อครู่นี้เอง
ตอนนี้ก็เป็น เป็นเรียกว่าร่องมรสุมนะครับ แล้วก็เป็นหย่อม หย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ ยังเป็นหย่อมฝนธรรมดานะครับ ก็ตกที่เชียงใหม่ ตกที่อุดรธานีด้วยนะครับ ก็เป็นหย่อม เป็นหย่อมไปนะครับ ไม่ได้
ไม่ใช่พายุ
ไม่ได้เป็นจากพายุนะ ถ้าจากพายุนี่มันจะเดินทางเรียกว่าเป็นแนวไปเลยนะครับ
อืม
เป็นแนวนี่
อืม
แล้วก็ตกต่อเนื่องกันหลายวันต่อเนื่องกันหลายวันก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของพายุนะครับ
อืม
ว่าวันนี้ตกที่ไหนวันถัดไปตกที่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในภาวะของ
เป็นหย่อมหย่อม
ร่องมรสุมนะครับ แล้วก็มีหย่อม หย่อมความกดอากาศต่ำก็คือหย่อมที่มีฝนมากๆนะครับ แล้วความชื้นก็ไหลไปรวมกัน แล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะ ก็จะมีวันนี้ก็มีหย่อมเชียงใหม่
อืม
หย่อมที่จะเป็นอุดรธานีต่อกับขอนแก่นด้วยนะครับ ก็มีอยู่สองพื้นที่ที่ฝนตกเป็นหย่อมหนักครับ
ที่อยากจะถามวันนี้ด้วยความตกใจก็คือเมื่อเช้านี้ผมดูข่าวแล้วแบบว่าฮ่องกงรากาสะเตรียมเป็นทีหนึ่งอันนี้แหละฮะเป็นทีหนึ่งแล้วก็ฮ่องกงปิดสนามบินยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ฮ่องกงผมก็ไม่รู้ว่ายาวนานแค่ไหนเอาว่าเขาจะเปิดสนามบินมาครั้งนี้ยาวนานที่สุดแล้วกันทีหนึ่งคืออะไรครับแล้วทำไมต้องเป็นฮ่องกงแล้วทำไมต้องปิดสนามบินนานขนาดนั้นครับ
คืออย่างนี้ครับ ใน ในส่วนของอันนี้มาจากพายุที่ชื่อว่ารากาซานะ รากาสะ รากาซานะครับ
นะฮะ นะฮะ
อันนี้ปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่ที่ฟิลิปปินส์นี่เดิมเราก็คาดว่านะจะเป็นเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นระดับสี่นะฮะ
ฮะ
ไต้ฝุ่นเองจะมีอยู่ห้าระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปรากฏว่า เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยท่าทีมันขึ้นแล้วเมื่อคืนเนี่ยขึ้นเป็นระดับห้าระดับห้านี่เรียกว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะฮะก็แรงที่สุดแล้วนะครับอันนั้นก็เลยทำให้ มองภาพกันว่าเป็นห่วงว่าเวลาเคลื่อนที่จากตอนเหนือของฟิลิปปินส์นะก็จะมาที่ฮ่องกงถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นแผ่นดินนะไม่ได้ขึ้นฝั่งที่ฮ่องกงแต่ว่าเฉียดเฉียวมาเลยนะครับเฉียดเฉียวมาอย่างไรก็ตามครับดูจากล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็จากการพยากรณ์นะฮะพยากรณ์ก็ดูเรื่องความชื้นความแรงแล้วก็ที่สำคัญพระเอกท่านหนึ่งก็จะเป็นลมหนาวจากประเทศจีนนะฮะลมหนาวจากประเทศจีนนี่เริ่มมีกำลังฮะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะมาบั่นทอนฮะทำให้พายุไต้ฝุ่นระดับซูเปอร์ไต้ฝุ่นที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้นะครับตอนถัดมาเนี่ยก็จะมาอยู่ที่กลางทะเลนะกลางทะเลนี่ก็ปรากฏว่าถูกความความเย็นนะความเย็นของมวลอากาศเรียกว่าความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยครับตีเข้าไปนะฮะแล้วก็ทำให้ลดลงเหลือเรียกว่าระดับสี่นะครับถ้าหากว่า ก่อนที่จะเข้ามาเฉียวฮ่องกงเนี่ยครับก็จะลดลงเหลือระดับสี่แล้วก็คิดว่าจะเป็นสามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ฮ่องกงเขาเป็นห่วงก็คงจะเป็นเมื่อวานฮะเมื่อวานนี่คาดว่าของเขาจะเป็นเข้ามาเฉียดฮ่องกงนี่ในระดับสี่นะครับอย่างไรก็ตามครับจะเป็นสามหรือสี่นี่ความความรุนแรงมันก็เกือบจะสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เลยเป็นห่วงกันว่าเครื่องบินที่จะไปอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับจริงๆอยู่ทางทิศใต้ของฮ่องกงนะครับก็ ถ้าถ้าพูดถึงว่าความเสี่ยงมันก็มีอยู่นะฮะเขาก็คงจะให้เตรียมตัวกันไว้แต่คาดว่าคงจะไม่ไม่ถึงกับปิดหลายชั่วโมงนะครับน่าจะเป็นประมาณสิบสองชั่วโมงได้ครับ แต่สิบสองชั่วโมงนี่จะนับเริ่มจากไหนเดี๋ยวก็คงจะประกาศนะเพราะว่าเขาเองก็คงไม่อยากให้เครื่องบินหลายเที่ยวนะไม่อยากให้ขึ้นอย่างเช่นว่าจากกรุงเทพจะบินไปฮ่องกงก็คงจะบอกว่า สิบสองชั่วโมงนี้ไม่ให้ขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ขึ้นได้นะหมายถึงว่าถ้าหากว่าเป็นวันที่ยี่สิบห้านี่ก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับแต่ช่วงที่จะเสี่ยงๆหน่อยก็ช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับบริเวณรอบฮ่องกงนะครับ ในส่วนของวันที่ยี่สิบสี่นี่จริงๆแล้วก็จะเดินทางเลยฮ่องกงมาด้วยนะครับแล้วก็ลดความรุนแรงลงด้วยนะครับเหลือระดับสองระดับสองนี่จะมาที่ไหหลำนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่ไหหลำหรือว่าจะไปที่ไหหลำก็ก็ต้องเตรียมรับรับมือไว้หน่อยนะครับก็เป็นระดับสองอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามีห้าระดับพอมาถึงไหหลำนี่ระดับสองนะครับอันนี้พอวันที่ยี่สิบห้าก็จะมาขึ้นฝั่งที่ฮานอย ฮาลองเบย์นะฮะฮาลองเบย์นี่ก็เราก็ทราบว่ามันก็จะเป็นเรือท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นลมแรงๆก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วจะเดินทางเข้ามาที่หลวงพระบางวันที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้วันที่หกนี่คาดกันว่า มวลอากาศเย็นนะฮะ ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะมีกำลังมากขึ้นอีกนะฮะก็คงจะมาตีนะมาตีทำให้พายุตอนนั้นก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นพายุโซนร้อนแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะสลายตัวที่หลวงพระบางนะครับ เวลาเราดูภาพจากอย่างเช่นว่าภาพจากดาวเทียมนะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นยานยานอวกาศกลมๆนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งมานะครับคราวนี้พอมันมาถึง หลวงพระบางเนี่ยครับก็จะถูกลมเย็นนะตี แล้วก็จะทำให้แตกออกเป็นชิ้นๆนะครับก็หมายถึงว่าตัวยานอวกาศกลมๆเนี่ยนะจานบินนะฮะจานบินนี่ก็จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆคราวนี้พอแตกออกเป็นเสี่ยงมันก็จะถูกเหวี่ยงออกไปรอบๆนะครับรอบๆนี่ก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับเพราะว่ามันก็มีเรียกว่ามวลอากาศที่เป็นชื้นนะมีความชื้นสูงอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมันจะไม่เคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะมันจะมันจะกระจายออกจานบินกระจายออกเป็นวงกลมนะครับวงกลมที่มันจะมาเข้าบ้านเราก็จะไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านจังหวัดแพร่ พะเยาเชียงรายแล้วก็แม่สายแม่สายนี่หมายรวมถึงพม่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนพื้นที่ที่ผมเรียนเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนที่มีความเสี่ยงที่จะมีปริมาณฝนตกหนัก เท่าๆกับพายุวิภาครับขนาดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรครับ
อันนี้พูดถึงรากาสะลูกที่สิบแปดนะฮะที่เข้าฮ่องกงซึ่งระยะเส้นทางที่ที่อาจารย์พูดคุณชวลิตพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือวิ่งไปเรื่อยๆตามแนวทางนี้คือการพยากรณ์ถูกไหมฮะ การพยากรณ์เนี่ยคิดว่าไม่เปลี่ยนเส้นทางใช่ไหมครับหรือว่ามันจะมีโอกาสเปลี่ยนไหม
ตอนตอนนี้ถ้าหากมีโอกาสจะเปลี่ยนก็จะมีเรียกว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเล็กน้อยขึ้นอยู่กับความแรงของ
อืม
ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับแต่อันนี้ยิ่งใกล้วันก็อย่างเช่นที่ฮ่องกงนี่ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ
อืม อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาบนฝั่งนะครับแต่อยู่ทางทิศใต้ห่างออกไปประมาณ
อืม อืม
หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับอันนั้นก็
อืม
คิดว่าไม่เปลี่ยนละนะเพราะว่าใกล้ขนาดสามวันนี่นะครับจะสามารถเรียกว่าพยากรณ์ขนาดความแรงของ ความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี้ได้นะครับแต่ว่าส่วนที่จะไปเปลี่ยนนี่จริงๆในส่วนที่ก้มต่ำลงมานะหมายก้มต่ำลงหมายถึงว่าบริเวณ น่านเนี่ยนะครับก็เพิ่งเพิ่งเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้เองนะครับมีการ คาดการณ์กันว่ามวลอากาศเย็นจะลงมานะครับซึ่งก็เป็นจริงๆแล้วเป็นส่วนดีนะครับเพราะว่าก็ทำให้ความรุนแรงของตัว พายุเนี่ยมันมันลดลงอย่างรวดเร็วพอจะมาถึงบ้านเราก็ก็เหมือนวิภาครับจะมาถึงบ้านเราก็เป็น
อืม
depression แล้วก็
อืม
กระจายตัวออกไปด้วยนะเหมือนเหมือนจานบินที่แตกตัวออกไปเป็นชิ้นๆนะครับ
อืม อืม รากาสะนี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เห็นเขาแปลว่าการพุ่งโจมตีเร็ว
อ่าครับอันนี้เป็นเป็น
ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์มั้ง
ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นฟิลิปปินส์ครับอ่าภาษาฟิลิปปินส์ก็
<laughs> มันเหมือนกับภาษาญี่ปุ่นเลย
<chuckles> คล้ายๆอาใช่ครับ
เออแปลว่า แปล แปลว่าภาษาฟิลิปปินส์ แปลว่าพุ่งโจมตีเร็ว ทำไมชื่อมันรุนแรงขนาดนั้น
ครับใช่ครับ
ส เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าฟิลิปปินส์ก็หนักเหมือนกันไหม เพราะว่าพายุที่ระดับ
ใช่ครับที่
ห้า เนี่ยลงฟิลิปปินส์หนักเลย
ครับ แต่ฟิลิปปินส์ก็คุ้น
แต่ว่า
คุ้นเคยกับเรื่องระดับ ห้า มาทุกปีครับ เขาจะได้รับระดับห้า
อ๋อ เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเหรอ?
นี่ครับ สักลูกหนึ่งนี่ทุกปีเลยนะครับ
เออ
เพราะว่า
ครับ
เวลาก่อตัวอยู่ในทะเลนะครับ มันก่อตัวขึ้นได้ก็อยู่ที่พลังงาน พลังงานก็ดึงมาจากตัวทะเลนะ ทะเลนี่มีทั้งคลื่นทั้งลมนะครับ
เออ
คลื่นลมนี่ก็จะทำให้เกิดความชื้นขึ้นมา
เออ
ความชื้นมารวมตัวพอลมแรงขึ้นนะครับ เขาหมุนรอบตัวเองได้ล่ะครับ พอหมุนรอบตัวเองได้ก็จะเหมือนลูกข่างอะครับ ไปตามทิศทางที่
อืม
อ่า เรียกว่าสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่ก็เป็นลมด้วยกันเนี่ยครับ มาตีกันไปตีกันมา แล้วก็ตบเข้าที่เข้าทาง แล้วโดยปัจจุบันนี้นะครับ ในฤดูแบบนี้นะครับ ร่อง ร่องความกดอากาศต่ำเราก็จะมีอยู่บริเวณนี้อยู่แล้ว เขาก็จะวิ่งเข้าร่องเหล่านี้มาครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร